มีความรู้เคยเขาเต้าหู้คนจีนเป็นคนทำอยู่แล้วเขามีความเข้าใจว่าช่วงเทศกาลมันไม่ใช่เป็นโรงงานใหญ่ๆช่วงเทศกาลมีเลี้ยงจัดเลี้ยงหรือว่ามีงานอะไรสักอย่างที่ต้องใช้หม้อใบใหญ่มันก็ใช้หม้อเดียวกันนะต้มหมูกับต้ม เต้าหู้ <laughs> ก็คือหม้อก็คือใบเดียวกันอันนี้คือที่มานะพอผมไปอยู่ใน3จังหวัดนี่คนทานแล้วผมถามว่า เอ๊ะทำไม ทานกันอย่างนี้เหรอ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทานกันอย่างนี้ทั้งทุกจังหวัดใน3จังหวัดก็เลยถามว่าถ้าเราไม่ทานได้ไหม ถ้าเราไม่ทานแล้วใครจะผลิตอ่ะใครขายก็ไปกินที่ไหนอ่ะเต้าหู้จะกินที่ไหนเพราะเป็นอาหารหลักเหมือนกัน คุณก็ไม่มาทำอันนี้คือประเด็นที่มาว่ามุสลิมเราเนี่ยคนที่มีความรู้เนี่ย ก็ไม่คือพูดง่ายๆคือมีคนเราสังคมเรานี่การสังคมการพูดนี่เยอะแต่ทำมันน้อยอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า ผมเลยตัดสินใจลาออกแล้วไปอยู่ใน3จังหวัดก็คือเป็นจุดประกายตรงนี้เอง
เชื่อเหลือเกินนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็คงเชื่อมั่นว่าในอาจารย์เนี่ยผ่านประสบการณ์มาเยอะมากไปที่จีนไปอะไรไปยุ่งกับเต้าหู้อะไรหลายอย่างทั้งประสบการณ์โดยตรงแล้วก็โดยอ้อมเนี่ยจากภรรยาของอาจารย์เองเนี่ย ผมก็เลยอยากจะเปิดโอกาสให้เวทีตรงนี้เนี่ยเป็นเวทีแห่งการซักถามเลยดีไหมครับ
ดีครับดีครับผมว่าถ้าดูจากเนื้อหาในวิชาการนี่มันก็คงผมว่าพวกเราหาอ่านเองได้นะฮะแต่ว่าไอ้ที่แลกเปลี่ยนกันนี่มันน้อยนะเวลามันก็ไม่เยอะผมอยากจะ เป็นลักษณะการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่าเอ๊ะทาง3จังหวัดทาง4จังหวัดทางใต้ตอนล่างเนี่ยเรา ทำอะไรอยู่และฮิมายะฮฺทำอะไรอยู่แล้วจริงๆเราอยากต้องการคือต้องการเครือข่ายถ้าเรามีเครือข่ายเนี่ยทุกคนช่วยกันพูดเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปนิดนึงว่า ผู้ขายเนี่ยเขาขายในสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการอยู่แล้ว นะครับเขาไม่ตั้งใจที่จะมาหลอกให้เรากินหมูอยู่แล้ว ถ้าหากว่าแต่ว่าที่เขายังขายได้ก็เพราะว่าเราไม่รวยเราไม่เดือดร้อน นะครับเราไม่เดือดร้อนถ้าเราเดือดร้อนมันก็ขายไม่ได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ ในจริงๆในนี้มีรูปอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนิดนึงนะฮะว่า อันนี้คือสไลด์ที่เราทำไปแล้วแล้วก็อธิบายนิดนึงสำหรับมุสลิมนะแล้วก็อธิบายว่ามันเป็นคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาความสัมพันธ์เรื่องฮาลาลฮารอมนี่คืออะไรและฮาลาลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องการกินนะฮะไม่ใช่เรื่องมันมีเรื่องของการเงิน มีเรื่องของ ระบบเศรษฐกิจ
ความเชื่อครับ
อีกส่วนมันมี2ส่วนเราต้องทำคู่กันนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปสไลด์หลังๆนะครับ โทษนะครับ โอเคครับ อันนี้คือ ในอดีตผมเคยเป็นผู้จัดการบริษัทนี้อยู่ <laughs> ผู้จัดการโรงงานนะครับ ผมก็เลยบอกว่า สังคมบ้านเราเนี่ยร้านอาหารถ้าใน ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ทุกร้านเลยฮะไม่มีร้านไหนที่ไม่ใส่ตัวนี้ไม่มีขายตัวนี้แม้แต่ร้านของชำนะ ผม เรื่องความตระหนักเนี่ยผมอยากจะให้พวกเรานั่งลองคิดดูนะว่า ร้านอาหาร ที่ตามสั่งนะฮะเขาก็จะใส่ตัวนี้อยู่ใน
เป็นเมนูให้เลือก
เดี๋ยวนะฮะ ผมจะให้ดูตัวอย่างนิดนึง คืออย่างนี้นะฮะคือมาม่าเนี่ยประเด็นนี้ประเด็นสำคัญเหมือนกัน ผมเคยไปคุยตอนผมอยู่ โรงงานเป็นผู้จัดการโรงงานนี้แล้วผมกลับไปที่บ้านนะเห็นคนขายกันเยอะ ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไม ขายมันไม่มีฮาลาลนี่ทำไมคุณขายอ่ะ อ๋อเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่รสหมูสับวันนี้เขาที่เขาขายคือรสต้มยำกุ้ง รสต้มยำกุ้งผมบอกว่า จริงๆเนี่ยต้มยำกุ้งเนี่ย ในต้มยำกุ้งนะฮะ คือมันไม่ฮาลาลทั้งเส้นและทั้งเครื่องปรุงคือในบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นเส้นเส้นก็คือมันจะมีลูกซุปน้ำซุปเวลาการผลิตมันจะใช้น้ำซุปในการราดเข้าไป คือถ้าของฮาลาลเขาจะอยู่อีกโรงงานหนึ่งคือเขาก็มียี่ห้อรุสกีนะไม่ใช่ยี่ห้อนี้แต่ยี่ห้อนี้ไม่ฮาลาลแน่ๆเพราะเขาผมผลิตผมรู้ผมก็บอกเขาว่าเขาใช้น้ำซุปราดเข้าไปแล้วเครื่องปรุงก็เป็นเครื่องไก่ก็คือ flavor ไก่จริงเลยถึงแม้จะเป็นต้มยำกุ้งก็ใช้ flavor ไก่ใช้เครื่องกลิ่นไก่ใส่เข้าไปซึ่งทำจากไก่แท้ๆซึ่งไม่ฮาลาลอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะขายของฮาลาลจริงๆฮาลาลสักครึ่งหนึ่งดีไหมก็ขายต้มขายหมูสับ เพราะรสหมูสับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ฮาลาลเฉพาะเส้นแต่เครื่องปรุงเนี่ยมันไอหมูเนี่ยเขาไม่ใส่เขาไม่สามารถที่เอากลิ่นหมูใส่เข้าไปได้เขาต้องใส่เขาเรียกว่ากลิ่นสังเคราะห์นะ artificial flavor ก็คือกลิ่นสังเคราะห์ใส่เข้าไปแทน ถ้าอย่างนั้นนะคุณยังกินฮาลาลครึ่งหนึ่งก็คือ
มันก็ไม่ต่างอะไรกับต้มยำกุ้งใช่ไหม
มัน ก็ไม่ต่างอะไรกันนะถ้าต้มยำกุ้งมันฮารอมทั้งเส้นฮารอมทั้งเครื่องปรุงแต่ถ้ารสหมูสับนี่มันฮารอมแค่ครึ่งเดียว
น่าจะปลอดภัยมากกว่า
คุณตำรวจ แต่เขาไม่ขายเขาบอกเขาไม่ขายหมูสับแต่เขาขายต้มยำกุ้ง ผมก็เลยบอกว่ามันไม่รู้จะคุยยังไงก็คือเราไปสื่อสารเนี่ยเขาแม้กระทั่งร้านของชำนะฮะ ร้านของชำเดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับอันนี้ไปถ่ายจากของจริงมาเลยฮะใน3จังหวัด โทษนะครับ พอดีเพื่อประหยัดเวลานะฮะเดี๋ยว นี่ครับ นี่คือถ่ายจากร้านของจริงที่อยู่ไม่ไกลจากโรงงานที่ในจังหวัดยะลานะครับ คือทุกร้านอาจจะมีร้านของชำก็เหมือนกันของชำก็จะ
ผมนึกว่าเจอเฉพาะในกรุงเทพนะครับร้านแบบนี้
คืออย่างนี้นะฮะผมไปคุยกับเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกว่า บอกว่าไม่ฮาลาลนะ มีทั้งหมดเลยไม่ฮาลาลเขาก็ดีใจนะบางคนก็ ออก4 เดือน <laughs> พูดง่ายๆคือเป็นคนที่ ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือแล้วฮะแต่พอหลังจากนั้นประมาณ 2-3 อาทิตย์พอไปที่ร้านนี้ก็ยังมี พอร้านขายข้าวก็มีเพราะเหตุผลอะไรฮะเหตุผลเรื่องเดียวเองคือเรื่องทางธุรกิจ คือถ้าเขาไม่ขายยี่ห้อนี้เนี่ย คนจะไม่เข้าร้าน คือคนเข้าไปไม่ได้ซื้อมาม่าอย่างเดียวนะเขาซื้ออย่างอื่นด้วย แล้วก็มันเป็นตัวแม่เหล็กพูดง่ายๆตัวดึงดูดให้คนเข้าร้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาดึงออกปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ขายร้านอื่นก็ขาย อย่างเงี้ยนี่คือปัญหาของมุสลิมเราในสังคมนะครับ
เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็กว่าจะให้ขอความร่วมมือให้เอามาม่าออกได้นี่ก็ค่อนข้างยากอยู่
ครับ
ครับทั้งหมดนี่คือปัญหาที่อาจารย์ไปเจอโดยตรงเลย ซึ่งจริงๆแล้วยังมีมากกว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
คือจริงๆแล้วมากกว่านี้เยอะฮะผมคิดว่าเราเอาเฉพาะประเด็นที่มันทั่วๆไปที่มันเป็นปัญหาร่วมนะเรามานำเสนอแล้วก็พยายามจะแต่ได้ผลนะครับบางอย่างแถว รอบๆมหาลัยอิสลามยะลาเนี่ยไม่มีนะครับผมขอเรียนนิดนึงว่าที่โน่นนะการทำงานเราก็ ตอนนี้ในมหาลัยอิสลามยะลาเขาก็มีโครงการที่ไปออกตามโรงเรียนนะคือเอาเด็กก่อนเพราะสินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าเด็กทั้งนั้นนะถ้าเด็ก ผู้บริโภคเด็กก็คือผู้บริโภคเข้าใจแล้วเนี่ย ร้านค้าเขาไม่ขายอยู่แล้วเขาก็จะหมดไปเองเราเชื่อมั่นว่าถ้าคนเราเข้าใจขึ้นเด็กๆเขาเราเข้าใจสิ่งที่มันฮาลาลฮารอมขึ้นแล้วก็คนในสังคมมันมีความรู้ความเข้าใจขึ้นเนี่ยร้านค้ามันก็ไม่ขายแล้วแต่ตอนนี้ร้านค้ายังต้องเอาเป็นแม่เหล็กเป็นอย่างที่ว่าเป็นตัวดึงดูดคนอยู่เพราะคนยังมีคนต้องการอยู่ครับ
เอาละครับเราลองฟังคำถามจาก ผู้เข้าร่วมโครงการบ้างดีไหมครับอาจารย์ครับ
ครับดีครับ
เรา วิธีการเนี่ยก็คือเราจะมี กระดาษแจกใช่ไหมครับสำหรับของมุสลิมด้วยแล้วก็มุสลิมเนี่ยสามารถถามได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ สามารถที่จะยกมือถามโดยตรงนะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่ถามเนี่ยผมก็มีคำถามอยากจะถามเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยากจะแบ่งปันให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ มากกว่านะครับ
ครับเชิญครับ
ครับก็คืออย่างสมมติมีมาม่าขายอยู่อะไรเงี้ยนะฮะพอดีไปสอบถามก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ขายคนอิสลาม แต่คือ สลามกุม ก็คือ ร้านที่สมมุติที่มีอาหารอย่างมาม่าหรืออะไรจำหน่ายอยู่นะครับแต่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นมุสลิมแต่ตอนนี้เนี่ยพอเราไปสอบถามเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ขายมุสลิมเขาขายคนต่างศาสนิกนะฮะ
ครับ
อันนี้ควรจะต้องทำยังไงและเป็นเยอะนะครับที่ใช้คำตอบนี้
ครับจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักของฟิกกันนะต้องให้ผู้รู้ทางศาสนาตอบนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะแต่ว่าผมขอคอมเมนต์นิดนึงว่าผมเคยเจอปัญหานี้ในทางภาคเหนือเหมือนกัน ที่เราเห็นว่าในภาคใต้เนี่ยคนทางเหนือเนี่ยคนมุสลิมเป็นคนน้อยมากๆไม่ใช่เป็นคนส่วนใหญ่ร้านคนจีนที่อยู่ อำเภอหนึ่งนะฮะในทางเหนือนะฮะที่มุสลิมไม่เยอะนะฮะเขาก็ขายเหล้า พอเราถามว่าเอ้ามุสลิมทำไมขายเหล้าเขาบอกเขาไม่ขายมุสลิมเขาขายคนกาเฟร ก็ของฮารอมฮะเขาขายเขาก็ค้าขายกันไม่แต่เท่าที่ผมรู้นะฮะนี่ผมว่าเราอาลัมหลักของฟิกเนี่ยของฮารอมเนี่ยไม่ว่าจะขายกับคนมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมมาฮารอมทั้งหมด คือธุรกิจนั้นก็ไม่เป็นอิบาดัตนะฮะแล้วเรายังต้องถูกสอบสวนอีกว่าเราอาลัม
ครับระหว่างรอคำถามจาก ผู้เข้าร่วมโครงการครับก็มีพี่น้องส่งคำถามมาเหมือนกันครับเป็นเรื่องที่อาจารย์เนี่ยอธิบายไปเมื่อสักครู่แล้วแต่อยากจะต้องให้อาจารย์เนี่ยช่วยให้รายละเอียดนิดนึงครับเป็นคำถามแรกเป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวครับว่ามันมีการปนเปื้อนในตอนไหนครับ
ครับก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้คือข้อมูลที่บนสไลด์นี้จะเห็นว่ามันมีข้อมูลของอย.เมื่อปี 2551 นะครับว่าจากการสำรวจว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวทั้งประเทศไทยเนี่ย 75,000 แห่งทั่วประเทศนะครับอันนี้คือเขาประมาณว่ามีทั้งหมด 70,000 กว่าแห่ง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยใช้วัตถุดิบเครื่องปรุงที่มีการปนเปื้อน ที่เสี่ยงนะฮะก็พบว่าจากการทำเก็บข้อมูลทาง สุ่มตรวจจากร้านมานะก็บอกว่ามีการใช้สารกันเสียชนิดเบนโซเอตเกินมาตรฐาน22%คือสรุปมา100เนี่ยมี22ล้านที่มันเกิน แล้วมันเกินเนี่ยมันไม่ใช่เกินธรรมดานะกฎหมาย กำหนดว่าสารกันบูดไม่ให้โดยเฉพาะสารเป็นกรดเบนโซอิกที่เป็นเบนโซเอตเนี่ยโซเดียมเบนโซเอตเนี่ยไม่ให้เกิน 1,000 ppm แต่ว่า ร้านค้าที่ในอีสานในขอนแก่นในอะไรที่มันเขาใส่เนี่ยอีสานนี่คือจริงๆโรงงานอยู่ในกรุงเทพมหาชัยนะแต่ว่าส่งไปขายแถวอีสานส่งไปมันโรงงานใหญ่มันอยู่กรุงเทพแต่ส่งไปถึงยะลาด้วยนะถ้าส่งไปไกลๆเนี่ยเขาจะใช้สารพวกนี้เยอะมากใส่เกินมาตรฐานสูงก็ไปเจอที่ขอนแก่นเนี่ย เจอ 18,000 ppm กำหนด 1,000 ppm นะคือ 1,000 ส่วนในล้านส่วนแต่กรด ตัวเบนโซเอตนี่ไปเจอ 18,000 ซึ่งมันสูงมากนะ <laughs> ถ้าคือมันอันตรายต่อระบบไอ้ไตระบบเนี่ยฮะแล้วมันจะสะสมแล้วไอ้พวกไตวายจะเกิดกันอันตรายมากถ้ากินเป็นประจำเนี่ยมีปัญหาแน่ๆฮะ แล้วก็อันที่สองก็คือผักที่ใช้ในการผสมในก๋วยเตี๋ยวในเนื้อเปื่อยเนี่ยก็จะใช้ถั่วงอกคะน้าต้นหอมจะพบ สารกำจัดศัตรูพืชที่ปนเปื้อนนะ100% 11% แล้วแต่ชนิดนะฮะถ้าเป็นพวกคะน้าพวกนี้ก็จะเยอะหน่อย แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูที่ไม่ได้มาตรฐานในร้านนะคือพวกเครื่องปรุง 26%แล้วก็มี โดยเฉพาะอันตรายมากๆตัวนี้คืออัลฟาท็อกซิน อัลฟาท็อกซินก็คือใช้อยู่ในพริกป่น อยู่ในถั่วป่น พวกนี้เนี่ยร้านค้าทุกร้านปกติเนี่ยมันยิ่งช่วงนี้ช่วงทางใต้นะหน้าฝนเนี่ย2 วันก็เริ่ม จะเสียละ คือการเก็บอยู่ในถ้วยที่มันชื้นสูงๆโดยเฉพาะความชื้นสูงๆเนี่ยมันก็จะเกิด จริงๆมันต้องเททิ้งฮะแต่ว่าเขายังพบว่า18%ที่ไม่ได้มาตรฐาน ครับ
แสดงว่าที่มันปนเปื้อนนี้คือมันไม่ได้ปนเปื้อนจากเนื้อสัตว์แต่มันเป็นการปนเปื้อนของสารพิษ
ใช่ครับ
อ๋อซึ่งการปนเปื้อนดังกล่าวเนี่ยมันผิดตามหลักมาตรฐานที่อย.เนี่ยได้อนุมัติอยู่แล้วอย่างนั้นหรือเปล่าฮะอ๋อ
ครับ ใช่ครับของอันนี้มันผิดอย.ก็คือ ฮาลาลไม่ต้องพูดถึงนะมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนี่มันก็ ฮารอมอยู่แล้วแต่ว่าผมจะบอกเรียนนิดนึงนะฮะก๋วยเตี๋ยวทุกรายที่อยู่ใน3จังหวัดนี่มีแต่ฮาลาลหมด ไม่มีเจ้าไหนที่ไม่มีฮาลาลเพราะว่าคนที่ไป audit เนี่ยเขา audit ว่าคุณใช้อะไรบ้าง กรดเบนโซอิกไม่ใช่ของฮารอม ใช่ไหมแต่คุณจะมาฮารอมก็ต่อเมื่อมันใส่เยอะแต่เขาก็ไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์อีกที่การไป audit การไปตรวจรับรองพวกนี้นะ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์กำลังจะเปิดมุมมองของมาตรฐานฮาลาลว่ามันจะไม่ควรที่จะมองเฉพาะการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์อย่างเดียวแต่มันจะต้องมองไปถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค ในตัวสารปนเปื้อนหรือสารที่เอามาใส่ในตัวอาหารด้วยอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับเพราะว่าผมตอนแรกผมก็เข้าใจนะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์เหมือนกันแต่พออาจารย์อธิบายเนี่ยมันจะเข้าใจว่าเอามันเป็นเรื่องของสารพิษอันตรายมากกว่า
ครับจริงๆมีอีกตัวหนึ่งฮะ ที่ทาง บ้านเราเนี่ยเขาไม่ให้ความสำคัญผมอยู่บริษัทใหญ่ๆบริษัทหนึ่งที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะ บริษัทนี้จะไม่ขายในเมืองไทยสินค้าเขา เขาจะส่งญี่ปุ่นส่งยุโรปส่งอเมริกานะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งที่เขาทำเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่ผมไปอยู่นะ ประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะใช้สารฟอกขาว คือแล้วปัจจุบันเนี่ยในก๋วยเตี๋ยวในบ้านเราเนี่ยก็นิยมใช้ตัวนี้มากก็คือซัลเฟอร์เมทาไบซัลไฟด์ คือสารทำให้มันขาว แต่สารตัวนี้เป็นสารก่อมะเร็งนะ แต่ว่าประเทศไทยไม่มียังไม่ระบุนะฮะแต่ว่าถ้าส่งไปญี่ปุ่นเนี่ยถูกตีกลับเลย นะครับแล้วก็ แต่ทางอย.เขาก็ยังไม่ในผลสำรวจของปี51เนี่ยเขาก็ไม่มีระบุตัวนี้แต่ไม่แน่ใจนะว่าถ้าสำรวจแล้วมันจะมีเท่าไหร่นะครับแต่บริษัทนั้นน่ะพนักงานผมจะเล่าให้ฟังกันแล้วกันพนักงานเล่าให้ผมฟังผมไปไม่ทันนะผมไปในช่วงที่บริษัทเขาเลิกใช้แล้วเพราะว่าเขาส่งต่างประเทศอย่างเดียวเขาไม่ขายในเมืองไทยพนักงานในมือเปื่อยหมดนะการใช้ไอ้พวกซัลเฟอร์เมทาไบซัลไฟด์พวกนี้มันจะกัดฮะจะกัดมือพนักงานที่ล้างเส้นล้างอะไรพวกนี้ มือเปื่อยหมดเลยเขาก็ตอนหลังเขาตัดสินใจยกเลิกหมด นะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับ ที่อาจารย์พูดในช่วงต้นๆเนี่ยนะครับ เรื่องที่ว่าไปดาวะที่โรงเรียน นะครับ อาจารย์บอกว่าบอกแค่ ฝ่ายบริหารของโรงเรียนแค่1หรือ2คนเนี่ยมันจะช่วยครอบคลุมทั้งหมดประมาณหลายร้อยถึงหลักพัน นะครับ ผมมองว่าการแก้ปัญหาตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาระดับกลาง นะครับ ปัญหาระดับกลาง แล้วหลังจากโรงเรียนเลิกไปกลับไปบ้านเนี่ย ผู้ปกครองก็ทำให้เด็กกิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นปัญหาระดับล่างที่มันเกิดขึ้นเยอะมาก นะฮะผมว่าทุกคนคงไม่ปฏิเสธว่าต้องแก้ทั้งระดับกลางทั้งระดับล่าง นั่นก็หมายความว่าในครอบครัวของตัวเองเนี่ยก็ต้องกลับไป ฟูมฟักคนในครอบครัวให้เลือกกิน ให้ระมัดระวังในการกิน นะครับตอนนี้อยากถามอาจารย์ว่า เรามีวิธีเคยคุยกันในการแก้ปัญหาระดับบนบ้างไหม หมายถึงว่าระดับ จาก ผู้ปกครองลงมานะครับเหมือนกับที่อเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ จริงๆแล้วก็มีโรงเรียนหนึ่งนะฮะเป็นโรงเรียนของเพื่อนผมเองเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนอยู่ เราคุยเรื่องนี้เขาก็เข้าใจเรื่องพวกนี้ดีเขาก็ตระหนักดีแล้วก็ให้ไป คุยกับเด็กนักเรียนเนี่ย แล้วก็เขาจะมีวันวันหนึ่งคือวันประชุมผู้ปกครอง คือผู้ปกครองมาจะมาทั้งหมดเลย แล้วก็เขาจะมีแล้วก็ทุกเดือนเนี่ยเขาจะมีผู้ปกครองเขาเป็นโรงเรียนกินนอนด้วยเขาจะเอาผู้ปกครองมาร่วมประชุมพร้อมกับเด็ก เราก็มีโอกาสไปนำเสนอก็เกิดประโยชน์ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเกิดประโยชน์ได้แน่นอนเพราะว่าโรงเรียนหลายโรงเรียนที่เราไปได้ว่าแล้วไม่ได้ผลอย่างเช่นแถวอำเภอทุ่งในอำเภอทุ่งยางแดงในเขตปัตตานีเนี่ย เราที่โรงเรียนไม่มีขายอาหารขยะไม่มีเพราะว่าทั้งโต๊ะครูทั้ง ครู ทั้งแม่ค้าที่อยู่ในโรงอาหารเราอบรมหมดเลยเขาเข้าใจดี เขาเข้าใจดีนี่ก็คือเกิดประโยชน์กับตัวเขาแล้วเขาในบ้านเขาก็ไม่มีละในโรงเรียนไม่มีละ แต่ในถังขยะเนี่ยเราก็ยังเจออาหารขยะอยู่ที่ไปสำรวจเจอเนี่ยเพราะว่าเด็กเอาจากบ้านมาแม่พ่อแม่ซื้อมาบอกไม่มีขายในโรงเรียนลูกอยากกินยี่ห้อนี้ตัวนี้แม่ก็ไปซื้อมาแล้วก็ยัดใส่ในกระเป๋าให้ เพราะว่ามันถูกด้วยนะผมจะเรียนนิดนึงว่าอาหารขยะที่มันเต็มไปหมดเนี่ยเพราะว่าราคามันถูกมาก แล้วผมทำนมเนี่ยผมรู้ดีเลยว่าผมทำน้ำผลไม้เนี่ยผมรู้ดีเลยว่า ผมไม่สามารถทำน้ำส้มออกตลาดได้ เพราะน้ำส้มบ้านเราเกือบทั้งหมดนะยกเว้นในน้ำส้ม 100% เนี่ยที่ ยี่ห้อดังๆเนี่ยมันนั้นเป็นน้ำส้มแท้แต่น้ำส้มที่ ไอ้3 บาท 5 บาทพวกนั้นนะคือกรดซิตริกใส่สีชัดๆเลยแล้วใส่สารกันบูด เพราะฉะนั้นนะของพวกนั้นเนี่ย ผมมีโรงเรียนปอนอโรงเรียนหนึ่งนะครับ เฉพาะลังที่เขาวางขายนะครับแต่ละเดือนนะ สูงท่วมหัวเลยครับ ผมไปยืนเนี่ยผมเอามือไปแตะข้างบนแตะไม่ถึง คือ คืออาหารขยะที่ขายมากขนาดนั้นนะเพราะว่ามันถูกฮะมัน3 บาทหรือ5 บาท เด็กๆซื้อง่ายลูกผมก็ซื้อฮะลูกผมก็ซื้อ เพราะว่ามัน คือเราแต่ถ้าโรงเรียนโอเคหรือผู้ปกครอง ยิ่งมีความเข้าใจเรื่องนี้นะ ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้แก้ได้ในและเป็นการแก้ที่ เมื่อกี้ที่ทางวิทยากรถามผมว่า อันไหนสำคัญกว่าในระบบทั้งหมดนะกฎหมายระบบโน้นระบบไม่สำคัญกว่าการความเข้าใจของผู้บริโภค ถ้าทุกคนทั้งพ่อแม่เข้าใจเด็กเข้าใจโรงเรียนเข้าใจ อาหารขยะไม่มีอินชาอัลลอฮ์
เราผลักดันให้มาจากระดับ กฎหมายเลยได้ไหมครับ จะมีวิธีไหนที่จะผลักดันให้มันมาจากกฎหมายก่อน คือข้างล่างก็พัฒนาข้างล่างไประดับกลางก็ทำไปแต่ระดับบนเนี่ยถ้ามันมามันมาเจอกันพอดีมันก็จะ
ครับจริงๆเรื่องนี้ก็ทางชมรมก็ ยังก็ทำอยู่แต่ว่าทำร่วมกับฮิมายะฮ์นะฮะก็คือเราเคยไปที่ กับเขาคุณวัดเราไปที่สภานะ เราไปคุยแล้วก็ ในวุฒิสภาเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอนุกรรมาธิการส่งเสริมกิจการฮาลาลฝ่าย สิทธิมนุษยชนและคุ้มครองผู้บริโภคนะซึ่งมีทางสวอาจารย์วรวิทย์วาลูเนี่ย เป็นประธานอนุกรรมาธิการชุดนี้อยู่ ก็ เราเคยคุยนะแต่ว่า ผมไม่อยากจะเล่าปัญหาขององค์กรในบ้านเราให้ในที่ประชุมที่นี้นะฮะจริงๆแล้วมันมีเรื่องลึกๆอยู่อีกหลายเรื่องนะที่เรา มันเป็นความขัดแย้งเป็นเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะเป็นเรื่องการไม่ยอมปล่อย กลัวว่าอำนาจถ้าเปิด <laughs> โอเพนไปแล้วมันจะมีคือมันมีเรื่องอื่นอยู่ทำให้พรบฉบับนี้เนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้นนะฮะ ก็ปัจจุบันเท่าที่รู้นี่ยังไม่ได้ยื่นอยู่ในชั้นกรรมาธิการเลย นะครับ
ครับมีคำถามค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็นต้องการรายละเอียดค่อนข้างมากครับอาจารย์ครับ เป็นคำถามที่สืบเนื่องจากคำถามเรื่องก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่ครับ คือ อยากจะได้รายละเอียดนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย กับฮาลาลเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีสิ่งปนเปื้อน คือตอนนี้เนี่ยเราต้องแยกประเด็นว่ามันเป็นประเด็นมีการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ หรือเป็นการแค่ การบอก ปริมาณที่มากเกินไปของสารที่ใส่เข้าไป ตรงนี้เนี่ยเราฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราจะเลือกยังไง หรือว่าตอนนี้มาเนี่ยทุกก๋วยเตี๋ยวเลยเรากินไม่ได้เลยหรือเปล่า หรือว่ากินได้อยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ หรือว่ามันไม่ฮาลาลแล้ว หรือว่ามันยังไงครับ ขอพอดีว่าคำถามเนี่ยอยากให้ชัดเจนลงไปเลยเพื่อที่จะได้เลือกปฏิบัติซื้อมารับประทานได้อย่างถูกต้องนะครับ
คือเนื่องจาก กฎหมายบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับอันหนึ่งคือเรื่องความอ่อนแอของการบังคับใช้นะครับ เมื่อกี้ที่ ครับเมื่อกี้ประเด็นที่พี่บอกว่า ถ้า กฎหมายเราเข้มแข็งนะฮะกฎหมายหมายถึงว่าการบังคับใช้ที่มันเข้มแข็งนะ แน่นอนฮะมันก็เหมือนกับโรงเรียนที่เราไปคุยกับผู้บริหาร2คนแล้วก็ทำให้เราเซฟคนได้เด็กนักเรียน500หรือว่า1,000คนหรือ 2,000 คนได้ เราคุยกับร้านค้า1ล้านค้าถ้าร้านค้ามีจรรยาบรรณนะครับแล้วก็ช่วยลูกค้าอีกได้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนนะครับกฎหมายนี่ยิ่งสำคัญใหญ่เลยนะถ้าเรามีกฎหมายมีการบังคับใช้กฎหมายที่มันมีผลนะฮะมันก็จะทำให้ทั้งประเทศเนี่ยหายไปเลย อันนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันยากตรงที่ว่าผมจะเรียนนิดนึงว่าเรื่องผลประโยชน์นะ น้ำส้มเนี่ยน้ำส้มปลอมนะน้ำส้มเก๊เนี่ยตลาดมูลค่าการตลาดทั้งประเทศต่อปีนะ 20,000 ล้าน 20,000 กว่าล้านนะครับ 20,000 กว่าล้านเกือบ 30,000 ล้านอ่ะ 20,000 ถ้าผมจำตัวเลขไม่ได้นะแต่ว่าเยอะมากครับตัวเฉพาะน้ำส้มเก๊ตัวนี้ โรงงานอยู่หนึ่งโรงงานเพิ่งมี ซัพพลายเออร์ที่ส่ง สารเคมีเนี่ยเคยคุยกับผมว่าเขาส่ง สารกันบูดให้กับโรงงานหนึ่งแถวสามพรานนครปฐม เดือนละ เขาไม่รู้กี่ซัพพลายเออร์นะเฉพาะตัวเขา1 คัน 10 ล้อ เฉพาะตัวเขาเองนะ1 คัน 10 ล้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่จรรยาบรรณของคนผลิตด้วยกฎหมายเนี่ยถ้าบ้านเราเนี่ยคือถ้าสมมติว่าอย.ไปจับเจอว่าสารกันบูดเกินมาตรฐานตัวนี้เกินมาตรฐานตัวนี้ ตัวนี้เกินมาตรฐานคือเขาจับได้ข้อหาเรื่องการแสดงฉลากอันเป็นเท็จ ซึ่งปรับแค่ 5,000 บาทเอง แล้วยอดขายเขาไม่รู้กี่พันล้านเนี่ย กับ 5,000 บาทเนี่ย ค่าวิเคราะห์มันก็อาจจะเกิน 5,000 แล้วผมว่านะ เราแต่ละกฎหมายปรับแค่ 5,000 อันนี้ก็คือปัญหาเหมือนกันว่าถ้ากฎหมายไม่เข้มแข็งการบังคับใช้กฎหมายไม่จริงจังเนี่ยสังคมเนี่ยก็ ถ้าแก้ได้ข้างบนเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นการแก้ที่ยั่งยืนเป็นการแก้ที่ต้นเหตุเลย
แล้วอย่างนี้อาจารย์จะแนะนำยังไงให้กับ แม่บ้านหรือว่าคนที่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา รับประทานกันหรือว่าตอนนี้เราต้องหยุดกินไปเลย
จริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมจะเรียนนิดนึงว่า เขาอย.เขาก็ช่วยนะเขาก็มีวิธีการเขาบอกว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยให้ลวกน้ำร้อนหลายๆครั้ง <laughs> คือแต่ว่ามันอยู่ในเส้นอ่ะผมก็ยังบอกว่าถึงไม่ลวกน้ำร้อนหลายๆครั้ง มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นสารฟอกขาวก็ไม่ได้หลุดออกไปสารกันบูดก็ไม่ได้หลุดออกไปแต่ว่าทุกเจ้าไหมก็ไม่ใช่ทุกเจ้านะครับก็มีประมาณ 22% หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังมีร้าน แต่ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงว่าถ้าอยู่ในต่างจังอยู่ในกรุงเทพนี่อาจจะดีหน่อยนะครับ ทางที่ดีเนี่ย โดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าจากประสบการณ์ของผมนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวนี่ ถ้า เรียกว่าไงความชื้นมันสูงมันประมาณ 38% ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าเส้นเล็กเส้นที่ทำผัดไทยเนี่ยมันจะผ่านการอบแห้งขั้นต้นแล้วมันจะเหลือประมาณไม่ถึง 20% มันก็จะอายุคือมันความชื้นยิ่งสูงเนี่ยอายุยิ่งสั้นนะครับสียิ่งขาว แสดงว่าแน่นอนครับมันต้องไอ้ที่ขาวกว่าอย่างคนเรามันชอบสีขาวๆเนี่ยเราก็พยายามอย่าซื้อของประเภทนั้นอย่าไปซื้อของที่มันมาที่ไกลๆ ดูโรงงานอยู่ตรงไหนอันนี้ก็เป็นแล้วก็การใช้เนี่ยก็คือ ทางอย.แนะนำนะผมก็ไม่รู้ว่าทางข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เป็นไงเขาบอกให้ลวกน้ำร้อนหลายๆครั้งหรือว่าผักอะไรพวกนี้ลวกน้ำร้อนให้ผ่านน้ำหลายๆครั้งทำนองนี้นะแล้วก็ จริงๆแล้วผมว่าทางที่ดีไม่ต้องทานเป็นประจำ เพราะทานเป็นประจำมันสะสมอยู่แล้ว มันไม่ว่าจะผ่านถึงแม้จะผ่านมาตรฐานนะครับ ผ่านมาตรฐานว่า 22% ไม่ผ่าน แต่ไอ้ที่ผ่านมาตรฐานอีก 78% ตัวนั้นนะมันก็ยังใส่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะทานเป็นประจำแค่นั้นเอง
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์นะครับในคำถามเมื่อสักครู่นะครับมีประเด็นเรื่องลูกชิ้นเหมือนกันครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงไหมครับเรื่องลูกชิ้น
เรื่องลวกอะฮะ ถ้าเกิดลวกกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยที่ร้านเนี่ยยิ่งลวกมากเนี่ยสารเนี่ยมันหายไปหรือว่ามันไปปนเปื้อนในน้ำลวก
ก็อยู่ในน้ำ <laughs> ผมก็อันนี้คือผมอ่านเจอใน ข้อมูลที่เอามาเนี่ยนะแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะช่วยได้นะ โดยเฉพาะสารฟอกขาวนี่มันอยู่ในคือเขาผสมเป็นในสภาพที่เป็นของเหลวนะเวลาใส่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ไม่คือไม่ได้เคลือบหน้าพูดง่ายๆถ้าเคลือบหน้ามันละลายได้แต่นี่มันผสมตั้งแต่ตอนโม่เลยฮะตอนโม่น้ำแป้งเลยครับ
ครับอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของลูกชิ้นนะครับรายละเอียด มีการปนเปื้อนหรือว่ามีวิธีการเลือกซื้อบริโภคยังไงหรือเปล่าครับหรือว่าเข้าข่ายเหมือนกันกับ ก๋วยเตี๋ยวด้วยเหมือนกันครับขออาจารย์ช่วยให้รายละเอียดนิดนึงนะครับ
ครับลูกชิ้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วถ้าเราจำได้นะครับมันจะมีประกาศในหน้าหนังสือพิมพ์แต่ว่าไม่ใช่เป็นข่าวใหญ่ ก็ปรากฏว่าการไปสุ่มตรวจอยู่7บริษัทนะมีอยู่6บริษัทที่ใช้สารกันบูดเกินมาตรฐาน ลูกชิ้นแล้วก็มันจะมีสารบอแลกนะฮะสารบอแลกก็คือที่ทำให้มันกรอบๆนะฮะ คือประเภทพวกนี้เนี่ยมันคืออย่างนี้นะผม คือ ลูกชิ้น อาหารแล้วก็ตัวไส้กรอกลูกชิ้นประเภทนี้เนี่ยผมเคยคุยกับเจ้าของ IBF นะ คุณสามารถนะแกก็บอกผมว่า โดยส่วนใหญ่แล้วมุสลิมเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของโรงงานเราไม่ได้เป็นตั้งแต่ต้นน้ำเราเป็นที่กลางๆต้นน้ำหมายความว่ามีทั้งโรงเชือดแล้วก็เอาคือปกติการผลิตพวกของพวกนี้ไส้กรอกลูกชิ้นมันใช้ by-product พูดง่ายๆคือ by-product ก็คือสินค้าที่ไอ้ส่วนที่เหลือจาก เนื้อไก่เนี่ย ส่วนที่เป็นเศษนะเขาก็จะมาทำเป็นพวกไส้กรอกทำ ประเภทนี้ คือทาง IBF เนี่ยเขาไม่สามารถที่ไปซื้อเศษ พวกนั้นมาผลิตเป็นไส้กรอกได้แกก็บอกแกต้องซื้อ เนื้อ <laughs> พูดง่ายๆคือต้องซื้อของแพงอ่ะ ต้นทุนการผลิตเนี่ยพวกนี้มันสินค้าประเภทนี้ถ้าแพงกว่ามันก็ขายยากอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยของ IBF เขาก็ใส่สารกันบูดแต่ว่าเขาใส่ เขาก็แจ้งผมว่าเขาก็ใส่ตามมาตรฐานนะตามเพราะถ้าไม่ใส่เลยมันอยู่ไม่ได้ คือประเด็นก็คือว่า ผมว่า ในสังคมของเราเนี่ยเราจะเจอ ของกินที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยที่มันไม่ได้คือมันไม่ตอยยิบเนี่ยมันเยอะมากๆครับผมจะบอกว่ามันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นการ เรียกว่า เราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ยากเลยนะในสมัยนี้เราไปดูในถ้าพวกเราเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยถาม โต๊ะ Google นะฮะโต๊ะครูโต๊ะกูรูรู้มากอะไรมากครับเรา คีย์เลยเข้าไปเนี่ยโอ้โหออกมาเป็นชุดเลยออกมาเป็นเรื่องๆเลย ในส่วนนี้นะผมคิดว่ามันเราไม่ลงรายละเอียดในตอนนี้นะเพราะว่าจริงๆผมก็มีสไลด์อยู่นะนี่ก็คือสไลด์ก็เอามาจากโต๊ะกูรูนั่นนะโต๊ะ Google นั่นแหละ ก็อยากจะให้พวกเรา ใช้ความพยายามนิดนึงว่าการบริโภคปัจจุบันเนี่ย คนทั้งโลกรวมทั้งประเทศไทยนะคนตายก็คือสาเหตุการตายอันดับหนึ่งคือโรคมะเร็ง นะครับรองลงมาเป็นโรคหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือเกิดจากการกินดังนั้นเราให้ความสำคัญนิดหนึ่งว่าการซื้อ นอกจากเรื่องฮาลาลแล้ว หน่วยงาน certify หน่วยงานที่ออกรับรองในฮาลาลเนี่ยเขาไม่ได้ออกรับรองเรื่องตอยิบนะเขาสแตมป์ฮาลาลแค่นั้นเองแต่ว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพไม่เป็นอันตรายสุขภาพเนี่ยเรายังไม่ถึงขั้นนั้นยกเว้นผมจะมาแชร์ไอเดียที่นี่ผมอยู่ทางใต้เนี่ยผมอยู่กับติดกับประเทศมาเลเซีย นะครับเมื่อปี ที่แล้วอาจารย์ที่เราไปเยี่ยมองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคที่มาเล ปี52นะครับ